รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คำว่าวิริยะหรือความเพียรเนี่ยก็หมายถึงความขยันความหมั่นเพียรความกล้าหาญก็ได้ความมุ่งมั่นความทุ่มเทที่จะให้ตัวเองประสบกับความสำเร็จ พร้อมนี้ก็ขอกราบนมัสการคารวะ ท่านพระเถรานุเถระทุกๆรูปที่ชมรายการนี้อยู่ วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุข จะได้นำธรรมะ เย็นๆธรรมะที่ก่อให้เกิดความสุข ธรรมะที่ก่อให้เกิดความเป็นสันติ มาบรรยายให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้ฟังกัน และนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อก่อให้เกิดเป็นความสุขความสงบความร่มเย็นในชีวิตแก่ทุกท่าน เช้าวันนี้อาตมาจะนำหลักธรรมเรื่อง วิริยะหรือว่าความเพียร ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในทางพระพุทธศาสนา หลักธรรมนี้จริงๆแล้วจะพูดว่าเป็นหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างเดียวก็คงจะไม่ถูกนัก ต้องบอกว่าเป็นหลักธรรมที่ใครก็แล้วแต่ จะเป็นชนชาติใด มาจากไหนยังไงถ้านำหลักธรรมนี้หรือว่าจริยาสิ่งที่ควรประพฤตินี้ไปประพฤติปฏิบัติแล้ว เขาก็จะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาได้ โดยเฉพาะท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษา หรือเป็นคนที่เข้าทำงานในหน่วยงานใหม่ๆที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตน ต้องการจะสอบให้ผ่านในการศึกษาแต่ละขั้น จำเป็นต้องใช้หลักธรรมนี้อย่างยิ่ง นั่นก็คือวิริยะหรือความเพียร คำว่าวิริยะหรือความเพียรเนี่ยถ้าจะแปลกันอย่างเป็นภาษาเข้าใจง่ายๆก็หมายถึงความขยัน ความหมั่นเพียร ความกล้าหาญก็ได้ ความกล้าหาญนอกจากนั้นแล้วก็จึงหมายถึง ความมุ่งมั่นความทุ่มเท ที่จะให้ตัวเองประสบกับความสำเร็จ บางคนบอกเอ๊ะความเพียรทำไมหมายถึงความกล้าหาญได้ด้วย ตรงนี้คงต้องขยายความกันนิดหนึ่ง คำว่าวิริยะรากศัพท์ของคำว่าความเพียรเนี่ย มาจากคำว่าวิระบวกกับอิยะเนาะแล้วก็แปลงกันไปตามหลักภาษาจนกลายเป็นเอ่อเพียรภาษาไทย วิระนั้นแปลว่าความกล้า เพราะนั้นผู้ที่มีความเพียรก็คือเป็นผู้มีความกล้าหาญ ยกตัวอย่างเช่น นักศึกษาที่เจอบทเรียนยากๆแล้วก็พยายามที่จะให้เกิดความเข้าใจ เกิดความชัดเจน ในบทเรียนที่ยากนั้นเนี่ย ต้องสู้ ต้องเอาใจสู้ต้องอดทน แล้วก็ฝึกฝนอ่านทบทวนตำรับตำราให้แตกฉาน ก็จะสามารถ ชนะ ความยากของตำรับตำรานั้นได้ เพราะฉะนั้นความเพียรจึงเรียกว่าความกล้าหาญได้ หรือตัวอย่างเช่น คนที่จะทำงานยากๆซึ่งคนที่มีความเพียรหรือความกล้าน้อยๆเนี่ย จะทำได้ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องอาศัยความเพียร เหมือนกับที่มีบางครั้ง นักวาดการ์ตูนบางคนก็วาดเป็นรูปของ ของคนที่กำลังขุดอุโมงค์เข้าไปหาสมบัติเก่า ขุดไปอีกประมาณสักฟุตเดียวก็จะเจอขุมทรัพย์แล้ว แต่ อ่อนแรง อ่อนกำลังอ่อนความกล้าหาญอ่อนความเพียรถอดใจว่างั้นเถอะ เลิก ก็เดินกลับออกมาจากอุโมงค์ สรุปสรุปแล้วก็คือความเพียรความขยันความกล้าที่ขุดอุโมงค์เข้าไปเป็นสิบเมตรยี่สิบเมตรนั่น สูญเปล่าหมดเลย อีกฟุตเดียวก็จะถึงขุมทรัพย์แล้วแต่ว่าไม่ไป ตรงเนี้ยแต่ถ้าอดทนใช้ความเพียรใช้ความกล้าหาญใช้ความบักบั่นใช้ความทุ่มทุ่มทุ่มเทต่อเนื่องอีกสักนิดหนึ่งก็จะได้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความเพียรจึงถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่ความเพียรเนี่ย บางครั้งก็ อาจจะก่อให้เกิด ปัญหาได้เหมือนกัน ปัญหาก็คือ การที่เราเพียรในสิ่งที่มัน ไม่เป็นธรรม หรือเพียรในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ ตัวอย่างเช่น บางคน ไปติดยาเสพติด แล้วก็มีความเพียรบักบั่นจะหาสิ่งเหล่านี้มาสนองความ ติดความอยากของตน แล้วก็พอมีอุปสรรค ก็จะไปทำลายก็จะเกิดการทำผิดกฎหมายขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่มีความเพียรเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีเหตุมีผลด้วยก็คือมีสติปัญญา สติปัญญาก็คือจะต้องมีการรู้ดีรู้ชอบมีสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ต้องมี ปัญญาในการเข้าใจว่าอะไรดีไม่ดี ความเพียรนั้นเป็นสิ่งที่ กล่าวกันไว้มากในชาดกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องมหาชนก ซึ่งแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็ทรงนำมาใช้ ทำเป็นบทเรียนสอนให้ประชาชนให้เข้าใจ ว่าความเพียรนั้นสำคัญยังไง ใครอยากประสบความสำเร็จในชีวิตจำเป็นจะต้องมีความเพียร ตามชาดกที่กล่าวถึงพระมหาชนกก็คือ ท่านเป็นผู้ที่เดินทางมากับเรือสินค้า นำลูกน้องไปจะไปค้าขายที่เมืองอื่น ระหว่างทางที่เดินมาในทะเลเนี่ยเดินทางมาในทะเลเนี่ยก็เกิดพายุใหญ่ แล้วเรือก็จะแตกอยู่กลางทะเลนะ มองไม่เห็นฝั่งมองไม่เห็นเกาะ โอ้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่เรือจะแตกแล้ว ท่านมหาชนกจึงบอกทุกคนว่า พวกท่าน จง กินน้ำผึ้ง กินเนย แล้วเอาน้ำผึ้งเอาเนยเอาเนยเนี่ยทาตัว เพื่อที่จะได้ทำให้น้ำไม่เกาะ เวลาตกไปในน้ำแล้วว่ายน้ำจะได้ลื่นไหลไปได้ และน้ำผึ้งเนี่ยเมื่อกินเข้าไปแล้วจะให้พลังงานสูง ให้พลังงานที่ทำให้เรามีแรงว่ายหรือลอยคออยู่ในทะเลได้นานๆแล้วก็ผิวกายผิวสีกลิ่นเลือดในกายก็จะไม่กระจายไปล่อปลาร้ายได้ ทุกคนก็ทำตาม ตัวท่านมหาชนกเองก็เอาเนยทาตัวจนทั่วเอาน้ำมันทาตัวจนทั่ว ดื่มน้ำผึ้งจนอิ่ม แล้วก็พุ่งลงไปในทะเลก่อนที่เรือจะจม เพื่อจะได้ไม่ถูกแรงจมของเรือนั้นดูดเข้าไปติดในเรือ แล้วก็ว่ายน้ำไปในทะเล ท่านก็ว่ายไปบริวารอื่นๆก็ว่ายแต่บางคนก็หมดแรงยอมปล่อยตัวเองจมลงไปสู่ก้นทะเล แต่ท่านมหาชนกนั้นมีความเพียรมีความตั้งใจ มีความหวังอยู่ว่าตัวเองจะรอดพ้นจากการจมน้ำทะเลตายด้วยความเพียรด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษของคนที่มีเนี่ย ท่านจึงว่ายน้ำไป ต้องเข้าใจว่าท่านพระมหาชนกนั้นเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้ที่มีบุญมีบารมี ท่านจึง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ตามชาดกได้บอกว่า ท่านว่ายน้ำอยู่เป็นเวลาพักใหญ่ๆเป็นวันเป็นคืนอยู่ จนกระทั่ง นางเมขลา ซึ่งเป็นเทพธิดาที่ต้องคอย คอยดูแล คอยดูแล ท่านมหาชนกให้ปลอดภัย เพราะท่านมหาชนกนั้นเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เป็นผู้มีบุญบารมี เทพธิดาได้รับมอบหมายให้ดูแลดูแลชะตาชีวิตของพระมหาชนก นางก็กลับมาจากไปเที่ยว ก็มาตรวจดูโอ้ตายแล้ว นี่ท่านมหาชนกผู้ที่เราต้องรับผิดชอบดูแล ได้กำลังว่ายอย่างทุกข์ทรมานอยู่ในทะเล เราต้องลงไปช่วยแล้วแหละ ด้วยบุญบารมีของพระมหาชนกพระโพธิสัตว์ นางเมขลาก็ลงมาช่วย พระ ชนกก็กำลังจะหมดแรงพอดี นางก็อุ้มพาไปไว้บนฝั่ง เรื่องนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่า ถ้าเรามีความเพียรเนี่ย ยังสู้อยู่ตราบใด ยังมุ่งมั่นที่จะทำงานที่ทำรับผิดชอบนั้นให้สำเร็จอยู่เพียงใดเนี่ย ความหวังมันยังมีอยู่แล้วความสำเร็จก็จะปรากฏขึ้น ในที่สุดพระมหาชนก ก็เข้าไปสู่ฝั่ง และก็สามารถ เป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับเมืองที่เองไปอาศัยอยู่บนฝั่งนั้นได้ มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นชาดกของพระโพธิสัตว์เหมือนกัน แต่ในภาคนี้เป็นภาคของพ่อค้าเหมือนกัน เป็นพ่อค้าที่อยู่บนบก อันนี้จะไม่จมน้ำแล้วแต่จะหาน้ำในชาดกนั้นบอกว่า พ่อค้ากลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็ค้าขายกันโดยการเอาสินค้าใส่เกวียนแล้วก็เดินทางเป็นกระบวนไปไปค้าขายในบ้านอื่นเมืองอื่น ทีนี้การจะเดินทางเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการเตรียมตัว เพราะว่าทางที่จะไปในเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ลำบาก เป็นเส้นทางที่ ไม่มีผู้คนอยู่ แล้วเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านทะเลทราย สิ่งที่สำคัญคือน้ำ เพราะฉะนั้นท่านพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นหัวหน้ากระบวนเกวียนเนี่ย จึงวางแผนที่จะเดินบนเส้นทางที่ใช้เวลาอยู่ในทะเลทรายให้น้อยที่สุด แล้วก็วางแผนแล้วก็วางผู้นำทางอยู่บนเกวียนเล่มแรกที่มีความชำนาญทาง ก็เดินทางกันไปผ่านป่าเขาลำเนาไพรไปเรื่อย จนกระทั่งเข้าสู่เขตของทะเลทราย แต่ทีนี้ก็มีการตกลงไว้แต่ต้นก่อนแล้วว่า เนื่องจากเราจำเป็นจะต้องนำน้ำไปเป็นจำนวนมาก นำอาหารไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน เพราะเราต้องเดินทางไประยะยาว ให้เตรียมไปเฉพาะเท่าที่จำเป็น และก็พอดีกับจำนวนคนและจำนวนวันที่จะใช้ นั่นก็หมายความว่ากำหนดการเดินทางนั้นต้องไม่คลาดเคลื่อนเลย ต้องเป๊ะตามกำหนดเวลาที่วางไว้ อาหารและน้ำจึงจะพอดีกับวันและจำนวนคนที่จะบริโภค ก็ต้องคำนวณกันเต็มที่เลย ทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยดีอ่ะ ผ่านป่าผ่านเขาผ่านลำเนาไพรผ่านหมู่บ้านคนในเบื้องต้นๆจนเข้าไปสู่ส่วนที่เป็นทะเลทราย หัวหน้าเกวียนตกลงกับลูกเกวียนทุกคนว่าการเดินทางครั้งนี้เราต้องเดินทางในเวลากลางคืนนะ ในช่วงของทะเลทรายเนี่ย ถ้าเดินทางตอนกลางวันมันจะร้อน น้ำมันจะเปลือง ข้าวก็จะเปลืองด้วย เพราะว่าถูกแดดแผดเผาถูกความร้อนในเวลากลางวันเผาเราก็จะหิวน้ำแล้วก็ไออาหารก็ถูกย่อยเร็ว พอถึงช่วงในทะเลทราย กลางวันก็นอนพักผ่อนกัน กลางคืนก็ออกเดินทาง นี่ปรากฏว่าผู้นำทางเนี่ย เคยแต่นอนกลางคืน พอกลางวันให้นอนเนี่ยก็นอนหลับมั่งไม่หลับมั่งไม่ค่อยจะเต็มที่ พอถึงกลางคืนเดินทางเนี่ย พอกลางกลาง ของยามราตรีเนี่ยเกิดอาการหลับในง่วง วัวก็ลากเกวียนไปเรื่อย เป็นธรรมดาของกระบวนเกวียน เมื่อเกวียนเล่มแรกถูกวัวที่เทียมลากไปทางไหนเนี่ยก็จะไปตามกันทางนั้น เกวียนก็ตามไปทั้งกระบวน ตื่นตกใจขึ้นมาตอนใกล้รุ่งประมาณตีสี่กว่าๆเกือบจะตีห้าแล้วโอ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนหลงทางแล้ว ก็เลยรีบหยุดเกวียน แล้วก็มานั่งดูทิศทางกันโอ้หลงมาตั้งไกล โอ้ทำไงแล้วก็ต้องหยุดพักแล้ว พอหยุดพักเนี่ยแล้วเดินทางหลงไปตั้งนานเนี่ย จะหาทางกลับกลางทะเลทรายเนี่ยมันก็ต้อง ใช้เวลา ทดลองเส้นทางกันอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ ก็ทำให้สิ้นเปลือง น้ำก็หมด เพราะกลางวันแทนที่จะได้นอนก็ไม่ได้นอนแล้วต้องมาคอยหาเส้นทางมานั่งคำนวณตากแดดตากลมกันอยู่ พอน้ำหมดเนี่ย ท่านที่เป็นหัวหน้ากระบวนเกวียนก็จะต้องรับผิดชอบ ในที่สุดก็พากันไป หาน้ำ หัวหน้าเกวียนซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย มีความรู้อยู่ว่าที่ใดมีหญ้าที่นั่นมีน้ำ เหมือนกับที่ปรัชญาตะวันตกว่าที่ใดมีควันที่นั่นมีไฟ ท่านก็สั่งลูกน้องขุดอยู่ตรงกอหญ้ากอหนึ่งที่กำลังใหญ่โตอยู่ ขุดลงไปเรื่อยๆก็อ่อนเพลียล้ากันกลางวี่กลางวัน พระโพธิสัตว์ก็พยายามพูดปลุกปลอบกำลังใจให้ลูกน้องมีความเพียรอย่าท้อถอยต้องสู้ต้องบากบั่นต้องอดทนต้องไปข้างหน้าเพื่อจะประสบความจะเจอน้ำให้ได้ ทุกคนก็หมดแรงก่อนแล้วก็นอนหงายแผ่กัน พระโพธิสัตว์ก็ต้องลงไปช่วยขุดแล้วก็ไปเจอหินแผ่นใหญ่ขวางอยู่ข้างหน้า ทุกคนยิ่งหมดแรงหมดกำลังใจ พระโพธิสัตว์ก็ลงไปเอาหูแนบกับแผ่นหินแล้วฟัง ก็ได้ยินเสียงน้ำไหล จึงบอกกับทุกคนว่าพวกเรา จงทุบแผ่นหินนี้ให้ได้ ถ้าทุบแผ่นหินนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะได้น้ำมากินมาอาบกันอย่างเต็มที่เพราะข้างล่างเสียงน้ำไหลแรงมาก ทุกคนก็เกิดกำลังใจ ก็หยิบค้อนมาช่วยกันทุบหินจนหินแตกน้ำก็พุ่งขึ้นมาทุกคนก็รอดพ้นจากความตาย รอดพ้นจากความทุกข์ทรมานเพราะหิวกระหาย นี่คือประโยชน์ของความเพียร ความเพียรเป็นหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธเจ้าเน้นนักเน้นหนากับพุทธสาวกของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกหรืออุบาสิกา โดยมีคำกล่าวไว้เลยว่า วายเมเทวปุริโสขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์เป็นคนแล้วนี่จะต้องมีความเพียรกันอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดก็ตามที่ชีวิตของเราขาดความเพียรความสำเร็จในชีวิตก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น วันนี้จึงนำหลักธรรมเรื่องวิริยะความเพียรมาเสนอกับให้ญาติโยมท่านผู้ชมทั้งหลายได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เข้าใจกัน จริงๆความเพียรนี่ใช้ได้กับคนทุกชาติศาสนานะ เพราะถ้าหากว่าใครก็ตามขาดความเพียรความเพียรนี่ก็ถือว่าเป็นตัว universal teaching เป็นคำสอนสากล แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยมาจับเข้ามาในหลักคำสอนใช้ภาษาบาลีว่าวิริยะแปลว่าความเพียรเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการได้รับชัยชนะในสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบต้องการที่จะมีความภาคภูมิใจในตนเองต้องการที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว ต้องการที่จะสร้างความมั่นคงหรือความสำเร็จใดก็แล้วแต่ให้กับตนเองให้กับครอบครัวให้กับสังคมให้กับประเทศชาติแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความเพียร แต่ตอนนี้มีประเด็นที่อยากจะขอฝากแทรกวันท้ายนิดหนึ่ง โดยเฉพาะเด็กเยาวชนของเราที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนโดยเฉพาะระดับมัธยมเนี่ย ตอนนี้มีปัญหาก็คือเขาเรียกถูกไวรัสแทรกทางความเพียร เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยถูกแทรกอะ ที่ถูกแทรกคือการติดเกม เล่นเกมคอมพิวเตอร์เล่นเกมมือถือกันเยอะ ทำให้ความเพียรมันถูกแบ่งไป แล้วทำให้การทุ่มเทในการเรียนการขวนขวายที่ประสบความสำเร็จในการเรียนนั้นมันไม่คมไม่ชัดเจนไม่มุ่งมั่นจริงจังเท่าที่ควร ตรงนี้ก็ต้องขอฝากกับทุกท่านที่เป็นผู้ปกครองคงต้องเริ่มต้นในการจำกัดเวลาในการเล่น ในการที่จะใช้เวลาในการหมดไปกับเกม พร้อมกับนั้น ทางฝ่าย ตัวของลูกหลานเองนักศึกษาเองนักเรียนเองก็ต้องรู้จักตัวเองอะลูก เล่นพอประมาณเอาพอสนุกแล้วก็ต้องเวลาที่เหลือก็ต้องใช้กับการศึกษาเล่าเรียนค้นคว้าไป มีนักเขียนชื่อดังคนหนึ่งชื่อดังตริน เขาเขียนไว้เลยว่าทุกคนควรจะมาสมาทาน ศีลพิเศษกันสักข้อหนึ่งคือข้อว่าในการงดเว้นการเล่นเกมเหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ทันสมัยอยู่นะแต่สำหรับอาตมานั้นมองใหญ่ไปอีกหน่อยหนึ่ง อาตมามองว่าเกมนั้นมีอันตรายมีโทษมากไปกว่าการทำให้ลูกหลานเราเสียเวลา เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดฆาตกรรมหรือการทำร้ายในสังคมได้ สมัยก่อนเราไม่เคยได้ยินนะลูกหลานทุบตีปู่ย่าตายายพ่อแม่ แต่เดี๋ยวนี้เราเจอบ่อยและสาเหตุหนึ่งที่เป็นสาเหตุแทบจะเดาได้เลยคือการติดเกมและถูกขัดใจ เหมือนกับสมัยก่อนที่เราปล่อยให้คนสูบฝิ่นได้อย่างเสรีแล้วก็บอกว่าฝิ่นไม่เป็นโทษแต่พอโทษของฝิ่นมีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราก็ออกกฎหมายควบคุม ที่พูดอย่างนี้คืออยากจะฝากไปถึงภาครัฐบาลภาคราชการว่าถ้าเป็นไปได้ก็ออกกฎหมายควบคุมการเล่นเกมกันหน่อยไหม อาจจะตั้งเป็นโปรแกรมว่าใครเล่นเกินหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้องตัดต้องหยุดกันซะบ้างอย่างนี้เป็นต้นก็ฝากไว้เพื่อจะไม่ทำให้ความเพียรความตั้งใจและความสำเร็จในชีวิตของลูกหลานนั้นผิดหวังและเสียหายไป เพราะนั้นตรงนี้ก็ฝากกันทั้งหลายว่าใครก็ตามที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ใครก็ตามที่ต้องการที่จะทำให้ตนเองเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง สิ่งที่ควรจะประพฤติปฏิบัติและเป็นตัวเสริมที่สำคัญก็คือหลักธรรมในทางพุทธศาสนาหนึ่งข้อก็คือวิริยะความเพียรนั่นเอง พระพุทธเจ้าได้ประสบความสำเร็จได้พัฒนาพระองค์เองจากปุถุชนคนธรรมดาจนกลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็โดยการใช้ความเพียร สั่งสมบารมีหลายภพหลายชาติเกิดเป็นสารพัดสรรพสิ่งเป็นนู่นเป็นนี่ในภพภูมิต่างๆมากมายเป็นเทวดาก็แล้วเป็น ภูตผีปีศาจก็แล้ว จนกระทั่งเกิดการพัฒนาได้ด้วยอาศัยความเพียรของพระองค์นั่นเอง แม้ว่าพระองค์จะต้องไปเกิดเป็นคนยากคนจนทุกข์ทรมานอย่างไรก็ตามแต่จิตที่ตั้งเพื่อจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยคนให้พ้นทุกข์เนี่ยเป็นความเพียรที่ฝังแน่นอยู่ในพระบารมีพระสันดานและในจิตของพระองค์พระองค์ก็ไม่ถ่ายถอนไม่ยอมลดละความเพียรใช้ความเพียรอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำให้องค์ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง เพราะฉะนั้นในฐานะที่อาตมาเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนาก็อยากจะเห็นญาติโยมทุกๆท่านที่มีความหวังในชีวิตปรารถนาจะได้ความสำเร็จในชีวิตได้ดังสมหวังด้วยการเสนอหลักธรรมสำคัญของพุทธศาสนาข้อหนึ่งก็คือความเพียรนี้ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปประพฤติปฏิบัติกันก็ทำให้ชีวิตทั้งหลายนั้นประสบความสำเร็จได้ตามความต้องการ ท้ายที่สุดของการบรรยายในวันนี้ก็ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีกับท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยกันทุกท่านทุกคนและทุกเวลาตลอดกาลเป็นนิจเทอญขอเจริญพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่เคยหยุดนิ่ง เทิดทูนพุทธธรรมความจริง มิ่งขวัญคือธรรมในใจตน
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่มีกินมื้อเย็น <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ พระสมเด็จพระสังฆราช ที่มอบทุนมอบ ของให้ปัจจัยในวันนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เราคนไทยนะคะก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ให้มาร่วมบริจาคนะคะ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ด้วยความปิติและความอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เราท่านทั้งหลาย เมื่อเห็นวิกฤตแล้ว ไม่ปล่อยวิกฤตนั้นให้เลยไปเปล่า โดยการเป็นแรงใจแรงกำลัง ที่พวกเราจะได้สร้างบารมีกัน
ศาสนาสู่สากล
ได้เวลามหามกุฏยุคพัฒนา สถาบันอุดมศึกษาของไทยทุกคน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากกันทั้งหลายว่าใครก็ตามที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ใครก็ตามที่ต้องการที่จะทำให้ตนเองเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง สิ่งที่ควรจะประพฤติปฏิบัติและเป็นตัวเสริมที่สำคัญก็คือหลักธรรมในทางพุทธศาสนาหนึ่งข้อก็คือวิริยะความเพียรนั่นเอง พระพุทธเจ้าได้ประสบความสำเร็จได้พัฒนาพระองค์เองจากปุถุชนคนธรรมดาจนกลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็โดยการใช้ความเพียร สั่งสมบารมีหลายภพหลายชาติเกิดเป็นสารพัดสรรพสิ่งเป็นนู่นเป็นนี่ในภพภูมิต่างๆมากมายเป็นเทวดาก็แล้วเป็น ภูตผีปีศาจก็แล้ว จนกระทั่งเกิดการพัฒนาได้ด้วยอาศัยความเพียรของพระองค์นั่นเอง แม้ว่าพระองค์จะต้องไปเกิดเป็นคนยากคนจนทุกข์ทรมานอย่างไรก็ตามแต่จิตที่ตั้งเพื่อจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยคนให้พ้นทุกข์เนี่ยเป็นความเพียรที่ฝังแน่นอยู่ในพระบารมีพระสันดาน